I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผมในรอบนี้เราก็จะมาอยู่กับคลิปพิเศษนิดนึง ซึ่งก็จะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมกับตัวของซีรีส์กันดั้มวิงนั่นเอง ในรอบนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร Wing Gundam Proto Zero กันนะครับผมชื่อนี้อาจจะมีคนที่รู้จักและไม่รู้จักนะครับผมก็ Wing Gundam Proto Zero เนี่ยจะเป็นวิงกันดั้มที่ปรากฏตัวอยู่ในเวอร์ชั่น Alien War ฉบับมังงะนั่นเองครับผมโดยจะเป็นการตีความใหม่ถึงที่มาของมันนั่นเองครับ ในซีรีส์ของกันดั้มวิงเนี่ยสำหรับคนที่ดูตัวของแอนิเมชันเนี่ยก็จะรู้กันว่ามันมีวิงกันดั้มที่เป็นทีวีซีรีส์และวิงกันดั้มที่เป็นตัว OVA หรือว่า Alien War นั่นเองครับผมที่ว่าเฮ้ยจู่ๆเนี่ยทำไมตัวของ Alien War ตัวของหุ่นแต่ละคนเนี่ยมันเปลี่ยนดีไซน์กันไปหมดเลยวะ มันหมายความว่ายังไงและไอ้พวกนี้มันมายังไงนะครับผม โดยเดิมทีแล้วนะครับผมตัวของ Wing Gundam Alien War เนี่ยมันคือการดีไซน์ใหม่นะครับผมของตัว Mobile Suit แต่ว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกันกับตัวของทีวีซีรีส์อยู่ หรือก็คือ Wing Gundam Zero เนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับผมก็คือตัวที่ไม่ได้มีปีกและเป็นเครื่องบิน กับตัวที่มีปีกเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนั่นเองครับผม นั่นคือที่มาของตัวละครนะครับผมในวิงกันดั้มของ Alien War นั่นเอง แต่ว่านั่นคือที่มาดั้งเดิมนะครับผมที่อยู่ในช่วงของฉลองครบรอบ 20 ปี แต่ว่าหลังจากฉลองครบรอบ 20 ปีไปแล้วนี่แหละครับผมได้มีการนำโปรเจกต์ของวิงกันดั้มมาตีความใหม่ครับผม โดยจะทำให้กลายเป็นเวอร์ชั่นนิยาย และเวอร์ชั่นมังงะนั่นเองครับผม ในส่วนของทางเวอร์ชั่นมังงะเนี่ยจะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะมาสู่ตัวของ OVA นั่นเองครับผมหรือคือย้อนกลับไปในส่วนของทีวีซีรีส์แต่ว่ากลายเป็นเวอร์ชั่นมังงะนั่นเอง ซึ่งจะมีรายละเอียดยิบย่อยที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดยิบย่อยหลาย ๆ อย่างนั้น เราจะเอามาเพียงแค่ส่วนที่เป็นตัวของโปรโตซีโร่เท่านั้น ในบทของการตีความใหม่นี้เนี่ยตัวของวิงกันดั้ม Alien War ซึ่งก็คือตัวที่มีปีกนะครับผมแต่เดิมทีแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีปีกครับ โดยจุดเริ่มต้นของมันนั้นจะเหมือนกับตัวของทางทีวีซีรีส์นะครับผมก็คือมันคือวิงกันดั้มซีโร่ตัวที่เป็นร่างเครื่องบินนั่นเองครับผม แต่ว่าเกิดเหตุบางอย่างเนี่ยจึงทำให้มันเนี่ยต้องมาติดปีกนั่นเองครับ โดยเราจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง เนื้อเรื่องจุดเริ่มต้นของมันนั้นจะเหมือนกับเวอร์ชั่นของทีวีซีรีส์นะครับผม โดยจะเริ่มมาจากตัวละครที่ชื่อว่าควาเทอร์นั่นเองครับผม ควาเทอร์หลังจากที่เขาได้สูญเสียพ่อไปเขาก็ได้ไปพบแปลนเก่าของวิงกันดั้มซีโร่เข้าครับผมซึ่งคือแปลนเก่าของพวกนักวิทยาศาสตร์ 5 คนที่สร้างกันดั้มนั่นเอง เขาก็เลยได้นำแปลนนั้นมาสร้างเป็นตัวของวิงกันดั้มซีโร่นั่นเองครับ นั่นคือเวอร์ชั่นของทีวีซีรีส์ส่วนในเวอร์ชั่นของทางมังงะนะครับผมที่ได้มีการตีความใหม่ก็คือเขาเปลี่ยนแค่ชื่อกับดีไซน์หุ่นเท่านั้นครับผมก็คือเปลี่ยนจากวิงกันดั้มซีโร่ให้กลายเป็นวิงโปโตซีโร่นั่นเองครับผมส่วนดีไซน์ก็เปลี่ยนกันไปเพื่อให้มันแยกกันไปเลยเนาะของตัวทีวีซีรีส์และตัวของฉบับ Alien War นั่นเองครับส่วนสเปคของหุ่นนั้นยังสเปคเทียบเท่ากับตัวเดิมในทีวีซีรีส์นะครับผมซึ่งก็ไม่ต้องมาเล่าสเปคกันในรอบนี้ แล้วตัวนี้มันไปติดปีกได้ยังไง มันมาจากเหตุการณ์นี้ครับผม ซึ่งจะคล้ายคลึงกันกับตัวของทีวีซีรีส์อยู่เหมือนกัน เราก็ต้องอธิบายทั้ง2อย่างนะครับผม โดยเราจะเริ่มจากส่วนของทีวีซีรีส์ก่อน ในฉบับของทีวีซีรีส์เนี่ย ควอเทอร์จะได้ใช้เครื่องนี้ในการออกไปต่อสู้นะครับผม แล้วสุดท้ายเครื่องนี้ก็จะตกไปอยู่ในมือของ OC นั่นเองครับผม ในส่วนของทาง OC เนี่ยก็จะได้ทำลายหุ่นเครื่องนี้ แต่ว่าตัวของเซ็กมาวิสเนี่ยได้มีการนำเครื่องนี้ไปใช้ซะก่อนแล้วต่อสู้กับฮีโร่ยุยสุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนเครื่องกันถูกต้องไหมครับ ซึ่งในส่วนของทีวีซีรีส์จะไม่ได้มีการพูดถึงการใช้ปีกเลย เพราะว่ามันไม่มีปีกอยู่แล้วนั่นเอง ต่อมาก็คือในบทของการตีความใหม่ Wing Gundam Proto Zero นั้นจะยังไม่ได้ตกไปอยู่ในมือของ OC นะครับผมในการที่ตัวของควอเตอร์นั้นใช้ในการต่อสู้ แต่ว่าควอเตอร์เนี่ยระเบิดหุ่นเครื่องนี้ทิ้งไปเลยต่างหากครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเก็บกู้ซากของ Wing Gundam Proto Zero นะครับผมแล้วนำมาซ่อมแซมนั่นเอง โดยตัวละครที่ซ่อมแซมก็คือไมค์ฮาวเวิร์ดนั่นเองครับผมเขาเป็นคนซ่อมแซมโปโตซีโร่ขึ้นมา แต่ว่าการซ่อมแซมนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้ซ่อมแซมได้อย่าง 100% นะครับผมเพราะมันระเบิดหุ่นทั้งตัวทิ้งนะเว้ยมันไม่มีทางที่อะไหล่ทุกอย่างจะครบได้ครับผมส่วนที่เป็นปีกเนี่ยก็เลยต้องมีการเปลี่ยนไปนั่นเอง โดยส่วนที่เป็นปีกนั้นจะเอามาจากตัวของทอร์กิสฟูเกลนะครับผมนำปีกของตัวนั้นมาติดตั้งให้กับตัวของ Wing Gundam Proto Zero นั่นเองครับผมส่วนที่แตกต่างกันเลยก็คือปีกมันเปลี่ยนปืนมันเปลี่ยนแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีการติดตั้งโล่เอาไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าคนซื้อโมอะไรพวกนี้มาเนี่ยจะรู้กันว่า Wing Gundam ที่มีปีกเนี่ยหรือว่า Wing Gundam เอเลนวอร์เนี่ยมันสามารถที่จะแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้นะครับผมนั่นคือในส่วนที่เป็นโมครับแต่ว่าในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเราไม่ได้เห็นว่ามันแปลงเป็นเครื่องบินเลยเนื่องจากว่ามันไม่มีโล่อยู่นั่นเองครับผมโล่มันโดนระเบิดปลิวหายไปแล้วนั่นเองก็เลยเหลือเพียงแค่นี้นั่นเองครับแล้วหลังจากที่ได้มีการซ่อมแซมตัวของ Wing Gundam Proto Zero จนกลายเป็นวิงซีโร่ในฉบับเอเลนวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะดำเนินเนื้อเรื่องไปเหมือนกับตัวของทีวีซีรีส์เลยนั่นเองครับผมก็คือตัวของเซ็กเนี่ยจะได้หุ่นเครื่องนี้ไปแล้วก็ไปต่อสู้กับฮีโร่ยุยนั่นเองครับผมสุดท้ายแล้วก็เกิดการเปลี่ยนเครื่องกันนั่นเองครับเนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็จะเหมือนกับตัวของฉบับทีวีซีรีส์เลยนะครับผมแล้วก็ยิงยาวไปจนถึงในเวอร์ชัน OVA นั่นเองครับแต่ว่ารายละเอียดก็จะปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยตามฉบับของตัวมังงะนั่นเองโดยส่วนตัวนะครับผมคนที่ดูทีวีซีรีส์และคนที่ดู OVA เนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจแยกกันไปเลยในปัจจุบันนะครับผมว่าตัวที่เป็นทีวีซีรีส์ก็จะจบอยู่ในส่วนที่เป็นทีวีซีรีส์ส่วนตัวที่เป็น OVA จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากเวอร์ชั่นของมังงะนั่นเองครับผมแปลว่าคนที่จะดู OVA เนี่ยต้องไปอ่านมังงะมาก่อนนั่นเองครับผมมันถึงจะ get ว่าเฮ้ยมันมามีปีกได้ยังไงตั้งแต่แรกวะถ้าไปดูแอนิเมชันเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันนั่นเองครับผมในส่วนนี้ มันคือจักรวาลแยกนั่นเองครับผมถ้าเป็นก่อนที่จะมีมังงะเนี่ยมันก็แค่ตีความดีไซน์หุ่นใหม่เท่านั้นเองครับผมแต่เนื้อเรื่องมันต่อกันแต่ว่าพอมีมังงะออกมาเนี่ยมันกลับมีการทำเนื้อเรื่องขึ้นมาใหม่เท่านั้นเองก็ตามที่เราบอกเลยนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะสั้นนะครับผมเพราะว่ามันก็แค่เนื้อหาที่ปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผมอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。